ระวังม oh so ันเบรกระวังมันเบรกระวังมันเบรกระวังมันเบรกเฮ้ยจอดไม่เงี้ยไยเฮ้ยจอดไม่ไปไปอยยังเลยพี่โดนเลยพี่โดนเลยเฮ้ยไปเก้าไปเก้าแก่ไม่เก้าเก็บแบนย้อน จอดเด้อจอดเด้อจอดเด้อไอ้ฮาเอ้ยจอดเด้อจอเด้อค่อยค่อยคุยกันพี่จอเด้อค่อยค่อยคุยกันพี่ค erm. ่อยค่อยคุยกัน โวยนะสุดยอดลาาลยปล่อยมันปล่อยมันอยากหนีปล่อยมันโอ้โหวยนะสุดยอดจริงผมผมยอมรับนะเลยสุดยอดเ <Yeah! S 2> ยี่ยเฮ้ย